สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูสวนนะสวนลำไยนะครับผมมีประมาณ4แปลงนะฮะแปลงละ1ไร่เศษนะฮะ2ไร่ก็มี1ไร่2งาน1ไร่3งานมีหมดนะครับผม ขายไร่ละ600,000 บาทนะไปที่เนินนะฮะ อยู่ ตำบล ดอนศิลานะฮะอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับผม อยู่บ้านจอเจริญนะฮะ ก็การเดินทางก็ใช้ ถนนหมายเลข1306นะฮะบ้านดอนศิลาห้วยสักนะครับผม ก็ตอนนี้ผมมาทางเส้น เวียงชัยนะครับ มันมาได้2เส้นทางนะฮะ
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1306
ตอนนี้เราผ่านบ้านจอเจริญนะครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะฮะอีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายเป็นบนถนนหนึ่งเลข1306นะครับผม นี่ฮะถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะไปตำบลห้วยสักนะฮะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1306
เลี้ยวซ้ายก็ไป1306ฮะบ้านดอนศิลานะฮะผม โอเคเลี้ยวไปนะฮะ แถวนี้สถานที่ท่องเที่ยวก็คืออ่างเก็บน้ำแม่ตากนะฮะดอนศิลานะครับ1306นะครับผม เดิน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
อีก 1.4 กิโลเมตรนะฮะ
1306 อีก 1 กิโลเมตร
มีทั้งหมดอยู่4แปลงด้วยกันนะครับผม เป็นสวนลำไยเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านจอเจริญหมู่ 12 นะครับ
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย
อีก500 เมตรเลี้ยวซ้ายนะฮะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ นิดหน่อยนะฮะ ประมาณอีกสัก
เลี้ยวซ้าย
300 เมตรนะฮะ บ้านดอยงามนะฮะหมู่ 6นะฮะตำบลดอนศิลานะฮะ เลี้ยวซ้ายซอย 7ตรงนี้นะครับ เป็นทางลูกรังอยู่นะฮะ ไปลงค่าสับ ดอนศิลานะครับ แต่แปลงนี้ไม่ถึงลงค่าสับนะฮะ
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เข้าไปอีก200 เมตรนะครับ ถนนเป็นถนนหินคลุกนะฮะทางการเกษตรนะครับ นี่ครับอยู่ทางอยู่ขวามือนี่นะฮะ มีทั้งหมด 4-5 แปลงด้วยกันนะ ทั้งขวามือทั้งหมดเลยนะฮะ มีไฟฟ้าอยู่นะฮะสามารถปลูกสร้างบ้านได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ก็ล่องเล่นอยู่
มาถึงนะครับเข้ามาประมาณ200 เมตรเนาะ
ครับประมาณ200 เมตร
เริ่มจากตรงนี้นะ ต้น
ตรงนี้นะครับ
นี่ฮะต้นสักนี้นะ นี่ยาวทั้งหมดเลย4กี่แปลงอ่ะ
สี่แปลง
4 แปลงเลยนะครับ แปลงละ1 ไร่2 งาน2 ไร่
ใช่แปลงละไร่กว่า
แปลงละไร่กว่าเนาะ ขายไร่ละ600,000เนาะ
ครับ
ไร่เศษไร่2 งาน1 ไร่ก็มีเนาะ
ครับ1 ไร่ก็มี
ขายหมดนะครับผมจะเอาแบ่งเป็นแปลงหรือยกแปลงได้หมดเนาะ
ได้หมดครับ
อันนี้แปลงแรกเนาะ แปลงนี้มันก่อนเป็นบ้านเก่าวะ
ครับเป็นบ้านเจ้าของเดิม
อันนี้เป็นบ้านเก่าแปลงแรกเนาะ
นะ
นั่นเป็นโครงสร้างเข้าไปตรงไหน
ก็เข้าได้ทุกที่แถวนี้ก็เข้าได้
มันเชื่อมหากันหมดเลยอะ
ครับเชื่อมกันหมดนะ
ถ้าลักหมุดแปลงแหลกเลย
มีฝั่งรักไว้หมดนะครับฝั่งรักไว้เป็นรักเป็นรักเป็นแปลงแปลง
อ๋อนี่ฮะ โหทั้งยกแปลงก็ได้เนาะยาวเหยียดเลย
สวยสวยเขา เจ้าของแบ่ง
แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไว้
เป็นโฉนดไว้ละ มีสี่โฉนด
เป็นเพ อ๋อ
สี่แปลง
แบ่งให้พี่น้องเขาได้
ครับ
เนี่ยโหเขาตัดอย่างหมดเลย เขาล่มแปลงอย่างนี้ไอ้
พัฒนาก็ของพัฒนามันโลกแหละ
เมื่อก่อนเป็นบ้านเก่า
มันก็จะปลูกลำไยเสริมตรงนี้มันไม่ค่อยสวยก็เลยเอาออก
ไปที่เนินเนาะ อันนี้หลักหมุดอยู่ไหนเนาะ
เดินนู่น
นี่ครับ
ข้างหลังมีรั้วหมดเลย
หลังเป็นรั้วหมดเลยแนวตลอดแนวเลย
ด้านนู้นยกแปลงน่ะล้อมรั้วแค่ด้านหน้าด้านเดียว
ที่เป็นที่เนินเนาะเป็นสวนลำไยเนาะ
ข้างหลังก็เป็นสวนนี่ด้านซ้ายด้านขวาเป็นรั้วหมด
ไร่ละ 600,000ฮะ แปลงนี้ก็ซื้อทั้งหมดก็ได้ทั้งหมดกี่ไร่ก็5 ไร่เนาะ
5 ไร่ครับ
ทั้งหมดนี้5 ไร่เนาะ เป็นเนินนะฮะ
ไร่เศษ
ข้างในแต่แปลงข้างในจะเป็นอะไรนะโรงฆ่าสัตว์ใช่ไหม
เป็นโรงฆ่าสัตว์แปลงสุดท้ายมันจะติดโรงฆ่าสัตว์
แปลงสุดท้ายติดโรงฆ่าสัตว์นะฮะ ไร่ละ600,000อยู่บ้านดอยงามเนาะ ตำบลดอนศิลา
ใช่บ้าน มัน5 แปลงนะครับไม่ใช่4 แปลง
5 แปลงนะ
5 แปลง
แล้วแปลงตัวข้างนี่ของใครนี่
ของคนบ้านจอเนี่ยแหละบ้านจอเจริญเนี่ย
เนี่ยไม่ก็เป็นบ้านสวนกันหมดเนาะ
ส่วนก็อยู่กันนะไฟฟ้าประปามีนะครับ
ประปามีต่อมาแล้วนะ
ประปา มีใช้นานหลายปีแล้ว เพราะมันมีเพื่อนบ้านอยู่ข้างในอีก1 หลัง2 หลัง3 หลังนี่แหละ
อันนี้ใช้ทั้งหมดเลยด้านหลังนี้เป็นกำแพงนะทำกำแพงหมดเลยนะ
แปลงรั้วลำสวนลำไยเหมือนกันแหละ
เจ้าของรถมาไถมาเกตให้ละ
แกก็จะลงลำไยใหม่ อ๋อหลักหมุดนี่ผมลืมบอกเมื่อกี้ไง
ไปปลูกลำไยใหม่เลย
แปลงแรกหลักหมุดมีนั่นแปลงหลักหมุดแปลงที่2ไปถึงไอ้ต้นเสาไฟฟ้านะ
อ๋อ นี่แปลงแรกคือ
แปลงแรกเนี่ยหลักหมุด
อันนี้หนึ่งแหละกี่ไหลวะ ถือไม่ได้มา
มัน
อันนี้หลักหมุดเนี่ยอยู่นี่
1 ไร่ 14 ตารางวา
1 ไร่14 ตารางวา
1 ไร่ 14
ถึงปุ่นก่อน
ถึงใช่
นี่แปลงที่สองกันเนี่ย
นี่หลักหมุดอันนี้1 ไร่ 14 ตารางวา แปลงที่สอง แปลงที่สอง1 ไร่เต็ม
1 ไร่เต็มใช่ไหม
ใช่นี่จะเป็น1 ไร่ ก็มี เป็น1 ไร่เต็ม
ไปดูแปลงบน เดี๋ยวต้องเอาถ่ายภาพมุมสูง
ใช่ อันนี้หนึ่งไร่เต็ม
อันนี้
มีเล็กๆอยู่พวกก็แปลงนั่นแหละแปลงแรกนั่นแหละแปลงเดิมที่ติดถนน
นี่ประ ครับ
เดิม
รถสวนกันได้อยู่นี่เนาะ
ได้ครับ
นี่ฮะใครเอาบนที่เนินนี่ก็ได้เนาะ
จะเอาแปลงสองแปลงสามได้หมด
ได้หมดครับ มีหลายแปลงนะครับ
สวยๆราคาก็
ไม่ไกลนะไม่ไกลจากชุมชนนะเนี่ยแค่1 กิโลไอ้หนึ่งนี่ตัวไหนวะ
อะไร
ทางไก่ชุมชน200 เมตร300 เมตร
ข้างในมันก็มีเพื่อนบ้านนี่มันก็มีอยู่แล้วนี่สวนนั่นดูนั่นอีกหลังหนึ่ง
เนี่ยหลักหมุดนะ นี่ก็ตรงไปเนาะ
เนี่ยหลักหมุดแปลงถึงแปลงที่สอง ตรงไปข้างหลังก็มีหลักโฉนดมีอะไรเขาจะ พ่นสีพ่นอะไรไว้ให้ดูเป็นหลักหมุดเห็นชัดเจน
ทางกว้างอยู่นี่
สะดวกโล่งไม่เปล่าเปลี่ยว
นี่ก็มีเพื่อนบ้านเนี่ย
เนี่ย โล่งที่เปิดนะครับที่เปิดจากเพื่อนบ้านอย่างนี้ดู นี่ลำไยปลูกเมื่อก่อนเป็นต้นปาล์มมาปลูกก็เอาต้นปาล์มออกปลูกไม่กี่ปีอ่ะ น่าจะสัก4 ปี 3 ปี 4 ปี
ทั้งหมด 5 ไร่เนาะ5 ไร่เศษเนาะ
5 ไร่เศษ
5 6ประมาณ3 ล้านกว่าบาทนะ ถ้าหมดเนี่ยนะฮะ
ได้ ซื้อแบ่งกับเพื่อนจะซื้อแบ่งพี่น้องได้หมด
ได้หมด
จะซื้อแปลงเดียวก็ได้ซื้อสองแปลงสามแปลงได้
เนี่ยใช่ทั้งหมดในขวามือนี่ฮะหน้ากว้างเป็น200 เมตรนุ่น
จะเลือกเอา แปลงไหนได้มาเลือกเอาเลยสมมติว่าชอบแปลงนี้มันเป็นเนินมาเลือกเอาเลย
ใช่ ชอบแปลงนี้เอาล็อกนี้ เลือกเอาเลยไร่ละ600,000
ได้ก่อนมาก่อนได้ก่อนเลยเลือกก่อนเลย
มันมีล็อกละ1 ไร่
นี่หลักหมุดชัดเจนครับ
นี่หลักหมุดเขาแบ่งให้หมดแล้วครับเนี่ย
แปลงข้างหลังก็ชัดเจนหมด เพราะพี่เขาเป็นคนละเอียดละเอียดหน่อย
เลยหน้ากว้างเนาะนี่ติดกับแพงอะไรแพงเลยนะ
กว่า กำแพงบ้านเขานะที่ว่าทำ
อันนี้เป็นโรงเลยนะ
เป็นโรงฆ่าสัตว์
โรงฆ่าสัตว์อยู่นี่
ฆ่าหมู
สิ้นสุดตรงนี่ก็เป็นสวนลำไยนี่
สวนลำไย
เป็นเนินนะฮะแถวนี้
มีทุ่งนา อากาศดี
เนี่ยสุดท้ายล็อกซ้ายคือติดโรงฆ่าสัตว์ตรงนี้นะ
ใกล้ๆกับไอ้ บ้านฝรั่งมีหมดแล้ว ห่างจากอ่างเก็บน้ำก็ประมาณ 2 กิโล
ไม่ตากอะ 2 กิโล
น้ำแม่ตักเขาไป search ดูใน Google ได้ ไฟฟ้าอะไรเข้าไปหมดเพื่อนบ้านหลังหนึ่งก็มีฝั่งทางซ้ายตรงมุมโค้งอีกหลังหนึ่งเข้าไปทางในก็มีอีกหลังหนึ่ง
ใช่ เนี่ยโรงนี้โรงฆ่าสัตว์นะ
สองสามสี่หลัง
แปลงทางแปลงนี้อาจจะลดราคาหน่อยเนาะมันติด
ใช่
เจ้าของว่าแปลงนี้พิเศษนะลดราคาให้นะ
เออได้แปลงนี้ได้
เพราะมันติดโรงฆ่าสัตว์เนาะ
ถ้าไม่คิดมากเรื่องโรงฆ่าสัตว์นะมันก็ไม่มีกลิ่นไม่มี
ไม่มีกินอะไรเนาะไม่มีเสียงอะไร
เสียงรบกวนอะไรหรอกเพราะว่าทุกวันนี้เขาทำ
นี่ฮะ
ตามสาธารณสุขอะ
เดี๋ยวไปดูในแปลงเนาะเดินดูในแปลง แค่นี้ก็ดีหน่อยเนาะ
นี่
ซื้อรวดเดียวกันเนาะซื้อนั่นนี่กับทำสวนเนี้ยเนาะทำซีเรียสเนาะ
ทำบ้านอยู่แปลงกลางๆก็ได้ใช่ไหม
ไอ้แปลงที่ติดเนี่ยก็ไปทำสวนปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไว้ก็ดีนะ
ใช่ ทำบ้านสวยเลยนะ
ไอ้แปลงกลางๆก็ปลูกบ้านซะ
มันพัฒนาง่ายมีลูกมีเต้าก็แบ่งกันไป ทำรั้วเป็นแบบรั้วไอ้นั่นน่ะสวยเลย
ใช่ฮะ เนี่ย
ไอ้รั้วคอกม้า คลาสสิก นี่ไงหลักหมุดเนี่ย
อ๋อนี่ระบบ
หมุดนี้นี่เสาเมื่อก่อนเขาใช้เสาเดิมพอดีมันหักไป
นี่หลักหมุด
6 8 6 6 ตอง 8
6 ตรง 8นี่ก็ตรงไปใช่ไหม
ใช่ไปนู่นอ่ะ
ที่สวยนะครับไปที่เนินนะฮะ
เดินไม่ต้องถมเลยเนี่ย
กำแพงเขาเจ้าของล้อมไม่หมดละหนึ่งด้าน ด้านหลังเนาะ
ใช่ด้านหลังไม่ต้องห่วงว่าจะมีสัตว์เลี้ยงคนอื่นมารบกวนนี่ไม่มีเข้าไม่ได้แล้ว
ชาวบ้าน
ทำรั้วปิดข้างหน้าแค่นั้น
ในแถวนี้อัธยาศัยดีนะ
ใช่ฝรั่งฝรั่งมาอยู่หมดเลยอ่ะ
ฝรั่งมาอยู่หมดเลยนะ
ใช่
นี่ครับ อยู่บ้านดอยงามนะครับตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ มีทั้งหมด5แปลงนะครับแปลงละประมาณ1ไร่เศษนะฮะ ไร่ละ600,000นะครับ ด้านหลังติดกำแพงติดรั้วเลย
มีแบบ รูปเดี๋ยวส่งไปให้ด้วย
งามอยู่แล้วเนาะ
ที่มันเปิดอยู่นะเนาะ มันจะ
ครอบครัวเนาะมีลูก 3-4 คนเนาะ
มันจะไป ตีตำนี้ก็มันจะไปตำนี้มีบ่อหน่อยมีบ้านเก่าแปลงแรกแล้ว
ถมเฮีย
แปลงสุดท้ายแปลงกลางๆนี่
แปลงกลางมีอย่างอะ
สามแปลงกลางๆนี่ไม่มีอะไรสะอาด แต่ถ้าอยากใกล้ถนนหน่อยก็แปลงแรก
แปลงแรกนะ
มันก็บริหารได้ก็ปรับปรุง นิดๆหน่อย
ลำไยเขาไอ้ทำสาวใหม่กันนี่
ๆใช่ทำสาวใหม่หมดแล้วตัดแต่งหมดนี้ออกช่อเต็มเลย ให้ผลผลิตทุกปีอ่ะ
นี่นะ
ใช่
นี่ฮะ นี่เราอยู่ในแปลงประมาณแปลงที่2เนาะ
ใช่
เนี่ยเมื่อก่อนเขาปลูกบ้านเจ้าของปลูกบ้านตรงนี้นะฮะแล้วลื้อไปไหนมีน้ำบ่อ บ่อเก่านี่
เก่าแล้วน่ามีน้ำมัน
เยอะกว่านี่
อ๋อน้ำมีเยอะเลย ใช้เกษตรได้เลยเนี่ยน้ำใสแจ๋วเลยเนี่ย
อ๋อนี่ น้ำสำหรับทำการเกษตรนะ
น้ำบ่อดีเว้ยไม่พังไม่อะไรนี่
คนก่อนเขาสอบขุดบ่อเนาะ
ใช่ ก่อนมันไม่มีประปาก็อาศัยบ่อน้ำธรรมชาตินั่นแหละ
เอกสารเป็นโฉนดทั้งหมดเลยนะ
โฉนดร้อยโฉนดพร้อมโอนเลยไม่ติดภาระใดๆ เอาแปลงไหนก็
เลือกเอานะตามสบาย
ดึงมาโอนเลย
ครับ
โฉนดพร้อมโอนทุกแปลง
รายละ600,000แปลงนี้ขึ้นตรงกับที่ดินอำเภอเวียงชัยนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเนาะ
ไม่ครับห่างจากไอ้ถนน
ยี่
R3A
อ่า
หรือว่าบายพาสที่จะไปคุนหมิงไปลาวอ่ะ2
อ่า
กิโล
อ๋อ
2 กิโลประมาณ2 กิโลเศษ
ใกล้อ่างเก็บน้ำแม่ตากด้วย
นี่ถ้าเราออกจากซอยนี้ไป200
อ่า
เมตรถึงถนน ห้วยสัก <coughs> บ้านดอนนี่เลี้ยวซ้ายก็ไปเชียงของออก
ครับ อืม เอ๊ะนี่ก็บ่อเลย
ลาวได้เลยนี่เป็นห้องน้ำเก่า
อ๋อห้องน้ำเก่า แปลงนี้มันจะมีบ่อนอกมากเลยเนาะ
เลี้ยวขวาก็จะไปในตัวเมืองเชียงรายเลย
อ่า
ลองไปดูใน
นี่ฮะ
เน็ตใน Google มัน
ก็เดี๋ยวผมถ่ายภาพมุมสูงให้ดูเนาะเป็นยังไงนะครับ
เข้าออกสะดวก
อ่ะโอเคส่วน
ไปเทิง ก็ง่าย ไปพะเยาไปแม่สายง่ายหมดแหละ
เดี๋ยวดูภาพมุมสูงกันนะครับ